วันที่เรามาไลฟ์ recap แบบงานอะคือคือหนูแบบรู้สึกผิดมากเพราะว่าทุกคนอะเมนบอกว่าไลฟ์แบบมัน late ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือมัน late เพราะหนูเองคือหนูอะไปสายทุกคนก็เลยรอหนูอยู่ใช่แบบขอโทษด้วยนะคะผ่านตรงนี้แบบคือวันนั้นแบบหนูเผื่อเวลาแล้วแต่มันหนูจำไม่ได้ว่ามันมาไลฟ์วันอะไรน่าจะจันทร์ใช่ไหมหรืออังคารแต่ว่าหนูเผื่อเวลาแล้วจริงๆคือปกติหนูแบบมาจากคอนโดหนูอะมาที่นี่แบบเร็วสุดคือประมาณสิบห้านาทีถ้าจะถ้าปกติเร็วๆหน่อยก็อาจจะสิบถ้าแบบเช้าๆมีรถเลยก็สิบนาทีอะไรอย่างงี้แต่ว่าโดยปกติเราจะประมาณสิบห้า late เลยแบบช้าๆก็จะประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีแต่วันนั้นคือหนูขับมาแบบเกือบชั่วโมงอะใช่แล้วคือหนูเผื่อเวลาแล้วแต่ว่ามันก็ยังสายอยู่ดีแล้วคือทุกคนก็แบบโทรตามแบบเร่งหนูก็บอกว่าหนูพยายามแล้วหนูหนูแบบแซงที่สุดเท่าที่หนูทำได้แล้วจริงๆแต่แบบรถมันติดมากแล้วหนูก็ไปอ่านเมนต์มาหนูแบบขอโทษทุกคนมากที่ทำให้แบบว่าพี่ๆโดนว่าแบบไลฟ์ late อะไรอย่างงี้หนูเองหนูเองทุกคนขอโทษนะคะ